น จับมือเคียงกัน
ได้นี่
จับมือเคียงกัน
จับมือเคียงกันมันจับกับหลบเสียงมันยังห่างกันมากไป
จับมือเคียงกัน
มันก็ไม่ได้นะ
เธอและฉัน
โอ้ยอย่าเพิ่งดิเครียดว่ะ
จับมือเคียงกัน
ลงมาเลยก็ได้นะ
นับจากนี้
เธอและฉันจับมือเคียงกัน จับมือจับอย่างนี้นะจับมือเคียงกัน จับมือเคียงกัน
เธอและฉัน จับมือเคียงกัน
ต่ำไปเธอและฉัน
มันอันนี้มันสูงไปวะ
ไม่สูง
คิดจริงไหมหรอ
มีเรื่องราวมากมายเธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจเธอและฉันนี่แหละ เธอและฉัน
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 มันรู้สูงไปอะ
เธอและฉัน
อ่ะให้ลดลงมา
โน้ตตัวเดียวกัน
จับมือเคียงกันนับ
ให้มันซ้อมคีย์จริงไปเลยดิอันนี้เธอและฉัน
เธอและฉัน
ฉัน
ฉัน
เริ่มกับตัวนี้มีเรื่องราวเธอและ
จับมือเคียงกันนับจากนี้
ไม่ใช่ละ
จับมือเคียงกันนับจากสองเรา
สูงไปเชื่อต้องต่ำกว่านี้
ไม่ต่ำกว่านี้นี่แหละมีเรื่องราวมากมายเธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจกันว่าสองเราเธอและฉัน
มันตัวนี้
สูงกว่าเดิมเลยนี่นี่คือ original ไงเธอและฉันนี่ original
เออใช่โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย
เธอและฉัน
เธอและฉัน
ต่ำไปนะ
จับมือเคียงกันจับมือ
ไม่ได้ตัวนี้
จับมือเคียงกัน
เธอและฉัน
เธอและฉัน
เชื่อเหอะเชื่อเหอะตัวนี้เธอและฉัน
เธอและฉัน
ค่อยฝึกก็ได้
จับมือเคียงกันนับจากนี้
เสียงก็หมดอีก
ไม่